ท่านผู้ฟังครับพูดถึงเรื่องของปัญหาอาชญากรรมณวันนี้นะครับ
ค่ะ
คนอาจจะนึกถึงเรื่องของอาชญากรผู้ก่ออาชญากรรมอยู่บนท้องถนนเพียงอย่างเดียวกระชากส่งกระชากสร้อยปล้น
อืม ค่ะ
ฉกชิงวิ่งราวสิ่งนี้คืออาชญากรรมในอดีต
ค่ะ
ปัจจุบันเข้าสู่โลกดิจิทัลแล้ว
อืม
นะครับบางคนก็บอกโลก 4.0 แล้วนะครับ
ค่ะ
อาชญากรผู้ก่ออาชญากรรมเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ในโลกดิจิทัล
ค่ะเขาย้ายมาแล้วนะ
เราจะเห็นว่า จะมีเพจปลอม
ใช
ก่ลโกงมิจฉาชีพต่างๆที่ไปหลอกลวงเหยื่อบนโลกออนไลน์และเกิดความเสียหายมากมายนะครับบางครั้งเนี่ยผู้เสียหายฆ่าตัวตายเลยครับโดนหลอกเงินไปหมดนะครับ
ค่ะ ใช่ อืม
หน่วยงานที่แก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยก็คือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับเรื่องของรูปแบบกลโกงมิจฉาชีพที่ใช้หลอกลวงเหยื่อบนโลกออนไลน์ว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านเวทางพ่วงทรัพย์รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพูดคุยกันครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับผมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมเวทางครับผม
ค่ะท่านคะอยากจะให้ท่านช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันหน่อยค่ะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โหมีการทำเพจปลอมขึ้นมาแบบเยอะมากมายนะคะทั้งการอ้างเป็นหน่วยงานรัฐอ้างเป็นตำรวจไซเบอร์บ้างเนี่ยเพื่อที่จะหวังเอาข้อมูลของคนที่หลงเชื่อตอนนี้เนี่ยเขามีแนวทางหรือว่าการหลอกลวงอะไรรายละเอียดมียังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า โจรไซเบอร์เนี่ยนะครับ มันเข้ามาใช้ ก็ตรงๆคือ Facebook หรือโซเชียลมีเดียที่เรานิยมใช้ที่สุดของประเทศไทยตอนนี้นะครับ Facebook เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่า มัน ซื้อ ad เลยนะครับซื้อโฆษณาจากทาง Facebook เนี่ยแล้วก็ยิงเพจปลอมเข้าไปถึงคนจำนวนมากเลยนะครับ
ครับ
ทั้งบางทีก็ใส่ DSI บ้าง
อืม
ใส่เป็นตำรวจไซเบอร์บ้างสตช.บ้าง
ค่ะ
ถ้าท่านเดือดร้อน จากโจร ขอให้ติดต่อมาที่ไลน์นี้เพจนี้แต่ว่าเชื่อมไปเป็น หลังบ้านในของโจรหมดนะครับบางทีก็เอาข้างหน้าเนี่ยของจริงเลยนะครับทุก
อืม
ครับ
อย่างเนี่ยก๊อปปี้ของเพจเว็บเพจตำรวจมาเลยแล้วก็แต่ว่าหลังบ้านกลายเป็นของปลอมหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ คือจริงๆเจตนาเขาก็จะมี2วิธี2รูปแบบนะครับ หนึ่งเนี่ยต้องการข้อมูลจากประชาชน
ครับ
ครับว่าท่านชื่ออะไรเบอร์อะไรรู้หมดนะฮะรหัส ลับในการเข้าถึงต่างๆเนี่ยเพราะเขาขอไปด้วยสุ่มขอไปด้วย
ค่ะ
สองเนี่ยก็ติดต่อเลยพอได้เสร็จเนี่ยก็พูดคุยเลยก็ชวนหลอกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ว่ามี คดีมีข้อมูลพบว่าท่านเนี่ย ไปเกี่ยวพันกับอาชญากรรมนะครับยาเสพติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูแลให้นะก็หลอกไปชวนคุยไปเลยนะครับก็มีพบทั้งสองรูปแบบอันนี้ที่เราเจอกันในวงกว้างแล้วเยอะมากๆช่วงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม พูดถึงแล้วพอเพจปลอมเหล่านี้ที่มันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดแล้วมีวิธีการที่แยบยลแบบนี้เราจะสังเกตเพจปลอมเพจจริงกันยังไงครับท่านครับ
เอาของกรณีที่อยู่ใน Facebook ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ใน Facebook เนี่ยถ้าเป็นของทางการเนี่ยก็จะมีเรียก check mark นะครับเป็นสีชมพูและเป็นลูกศรติ๊กเนี่ยเป็น verification นะครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้จะมีนะครับทุกที่เลย สองเนี่ย นะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นของหน่วยงานรัฐเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันมีมานานแล้วก็จะใช้ จะมีคนติดตามนะครับเยอะพอสมเยอะเยอะกว่าเยอะนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่พอจะพอช่วยได้นะครับสามเนี่ยปกติแล้วเนี่ยหน่วยงานรัฐเนี่ยจะไม่ยิงโฆษณาไปหาท่านนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถ้าเกิดมันวิ่งขึ้นมาหาท่านเองในเพจของท่านไม่ว่าจะเป็น เรื่องอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งอาจจะวิ่งขึ้นมาท่านไปดู TikTok โทษทีไปดู Facebook แล้วมัน feed เข้ามา
ครับ
ค่ะ
นะครับในอดีตนี่ก็จะเป็นเรื่องหลอกลงทุนท่านกดเรื่องลงทุนอยู่มันก็จะ
ฮะ
feed เข้ามาสปอนเซอร์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดจากคนร้ายนะส่วนใหญ่เลยนะครับก็ต้องขอเรียนอย่างนี้
ค่ะ
นะครับ
ครับ แบบนี้ก็เท่ากับว่าคนร้ายมิจฉาชีพเนี่ยเขาดำเนินการเชิงรุกใช่ไหมฮะถึงขั้นไปซื้อโฆษณาซื้อ ad เนี่ยเพื่อที่จะไป โฆษณาเพจปลอมของเขาให้คนหลงเชื่อ
ใช่ครับก็ต้อง บอกว่าคนร้ายเนี่ยเหิมเกริมมากๆเลยนะครับหลอกเอาของตำรวจเลยนะครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่เอาแบบแต่ก่อนก็ไปรษณีย์บ้างสรรพากรบ้างตอนนี้เอาตำรวจเลยตำรวจไซเบอร์เลยนะเอา DSI เนี่ยหลอกเป็น
ครับ
DSI เลยอัยการอะไรก็มี
ค่ะ
นะครับเหิมเกริมมาก
ค่ะ
ก็ อันนี้ก็ เราก็ดำเนินการอยู่นะตอนนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยถ้าเจอเนี่ยมันเราก็จะประสานทาง Facebook ก็ได้รับความร่วมมือดีเขาก็ปิดให้นะครับ
ค่ะ
แต่ก็แน่นอนนะมันจับต้นตอไม่ได้มันก็ยังโผล่มาใหม่เรื่อยๆเปลี่ยนชื่อไปก็ยังมายิงโฆษณาต่อนะครับอันนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้ฮะ
ค่ะท่านรองคะแบบนี้แล้วเนี่ยรูปแบบกลโกงเนี่ยนะคะที่ทำให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อเขามองเห็นอะไรในจุดอ่อนของเหยื่อคะเขาเลยนำจุดอ่อนตรงนั้นเนี่ยมาหลอกลวงทำให้แบบหลงเชื่อได้ง่าย
อืม
ก็คือว่า หนึ่งเนี่ยพอแต่ก่อนเนี่ยใช้โทรศัพท์มาใช่ไหมครับบอกว่ามาจากสรรพากรนะครับ
ครับ
ค่ะ
มาจากปปชปปงไอ้ฟอกเงินต่างๆเนี่ยก็โทรมาก็ทำให้อย่าตกใจ
ค่ะ
ก็ส่วนนี้ก็จะคล้ายๆกันนะพอเราไปกรอกเนื่องจากว่าคนที่จะเข้าไปกรอกเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาต่างๆในชีวิตนะฮะอย่างเช่นต้องโดนคดีโดนคนแกล้งมาหรือมีปัญหาอะไรก็คือหาจุดที่พูดได้ว่าสร้างความเชื่อมั่นให้คนเราเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยไม่รู้แล้วก็ไปเชื่อมั่นกับตัวเขาให้ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอเชื่อเขาเสร็จเนี่ยก็ยอมทุกอย่างให้ข้อมูลจนครบจะโอนเงินไปก่อนเพื่อความอำนวยความสะดวกหรือหลอกด้วยวิธีการอะไรๆก็จะตามมานะครับแต่เขาต้องการความเชื่อมั่นก่อนความมีหลัก
ค่ะ
ฐานว่าเขามีตัวตนจริง นะครับก็จะหลอกมา คราวนี้ก็จะขออนุญาตพูดเลยก็แล้วกันนะครับว่าเราทำอะไรกันไปบ้าง
ครับ
ค่ะ
นะ จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะที่กระทรวงนะครับที่กระทรวงทำเนี่ยเราต้องเรียกว่ากระทรวงเน้นการ ป้องกันแล้วก็ตัดตอนนะครับให้ป้องกันเนี่ยแน่นอนนะฮะก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้มาก
ครับ
แล้วก็หา ขอความช่วยเหลือจากทาง Facebook นะครับว่าเฮ้ยคุณรับเงินไปจากประเทศไทยเนี่ยเยอะมากเลย
อืม
ครับ
คุณก็ต้องช่วยมาดูแลลูกค้าด้วยคนไทยเนี่ย ไม่ใช่ปล่อยให้ใครมาซื้อนะครับอันนี้ก็คุยกันเขาก็ยังดีขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่เต็มที่นะฮะต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองไทย 100%
ครับ
ค่ะ
นะครับ สองเนี่ยที่ทำป้องกันก็คือเรื่องการปิดกั้นที่คุยไปแล้วนะฮะแล้วก็ใช้คำสั่งศาลบ้างหรือว่าประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อให้เขาปิดกั้นให้เร็ว นะครับสามเนี่ยที่เราทำเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าตัดตอนก็แล้วกันเราก็ระดมปิดบัญชีม้านะครับเพราะคนร้ายสุดท้ายเลยจริงๆเขาต้องการเงินครับ
ครับ
ค่ะ
ไอ้นี่ที่เพจปลอมเนี่ยเรียกว่าติดต่อแต่สุดท้ายต้องการเงินเราก็ จริงๆมีกฎหมายไปแล้วนะฮะไอ้เรื่องที่ถ้าท่านโดนโอนเงินไปผิดเนี่ยท่านสามารถแจ้งแบงก์ปิด อายัดทันทีนะอายัดบัญชีทันที
ค่ะ
เราทำที่อยู่ก็ตัดตอนได้เร็วแล้วก็เราก็เร่งปิดบัญชีม้าตอนนี้ปิดไปเป็นแสนๆบัญชีแล้วนะครับต้องเรียนอย่างนี้ 160,000 บัญชีไปแล้ว
โอ้ เยอะมาก ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็จับกุมคนที่ ขายบัญชีม้าเนี่ยซิมม้าเนี่ยตอนนี้ก็500-600 คนแล้วนะครับ ก็จริงๆก็จะขอโอกาสเนี้ยฝากเตือนด้วยถ้าใครไปขายบัญชีม้าเนี่ย
อืม
ติดคุกจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอาเงินมาแลกหลักพันหลักหมื่นเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับต้องขอฝากเตือนด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ก็เน้นการเชิญป้องกันนะครับป้องกันตัดตอนปราบปรามนี่ก็ยอมรับว่าไม่ง่ายครับหลายๆครั้งก็โทรมาจากต่างประเทศครับ
แล้ว ค่ะ มาไกลนะคะ
ครับเออ
ค่ะ
ก็ครับผม
พอมาจากต่างประเทศอยู่จุดอยู่ต่างประเทศเราก็อาจจะสืบเข้าไปเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงแล้วแบบนี้ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินการที่จะเอาผิดกับคนที่ทำผิดเนี่ยตอนนี้ดำเนินการอะไรไปอย่างไรบ้างแล้วคะ
มันก็มีหลายด้านนะครับ
ค่ะ
แก๊งคอลเนี่ยจริงๆในประเทศไทยเนี่ย เมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปนะอันดับ
ค่ะ
ครับ
แรกเนี่ยเรื่องบัญชีม้าอายัดไปแล้วเนี่ย160,000บัญชีไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ดำเนินคดีไปเนี่ยที่เร่งกันเนี่ยสัก 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็400กว่าคนที่โดนจับไปเนี่ยซึ่งจะติดถึงขั้นติดคุกนะครับ
ค่ะ
แล้วดำเนินคดีพวกหลอกลงทุนเนี่ยก็ประมาณ 1,600 รายเข้าไปแล้วนะครับที่จับกลุ่มพนันก็ประมาณเกือบ
ครับ
7,000 6,000 กว่ารายก็ไปแล้วนะครับ ก็จริงๆมันก็จับต่อเนื่องแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัญชีเป็นส่วนใหญ่ก็เรียกว่าเป็นพวกบัญชีม้าครับคือคนไทยเนี่ยเปิดบัญชีให้ไอ้แก๊ง
ครับ
call center เนี่ยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
mastermind ที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยจับมักจะเป็นคนระดับบัญชีม้านะครับต้องบอกอย่างนี้
ค่ะ
นะครับ
อืมครับ
ตัวเจ้าขอ
เอ๊ะแล้ว ครับเชิญครับ
งอะไรอะ mastermind ไอ้เจ้าของโครงการทั้งหลายเนี่ยมันก็อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ก็จับไปได้ในเมืองไทยเอาเงินมาฟอกในเมืองไทยจับไป2แก๊งนะครั้งละเป็นพันล้านนะครับ
โอ้ค่ะ
ครับ อืม
ทรัพย์สินในไทยอันยึดไปเนี่ย2ครั้งใหญ่ๆนะครับ
ครับก็มีการดำเนินการเอาผิดนะฮะสำหรับผู้กระทำความผิดอย่างต่อเนื่องทั้งป้องกันแล้วก็ปราบปรามป้องกันคือให้ความรู้ปราบปรามก็คือจัดการกับมิจฉาชีพที่หลอกลวงนะครับและพูดถึงเรื่องของ การที่เราจะทราบเนี่ยเบาะแสหรือว่าทราบเรื่องราวเหล่านี้นี่นอกจากประชาชนเข้ามาแจ้งแล้วเนี่ยเรามีหน่วยงานมอนิเตอร์ที่จะคอยดูเรื่องนี้เป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆแล้วเรามอนิเตอร์ต่อเนื่องนะครับหรือว่าจะแจ้งมาที่เบอร์กระทรวงก็1212หรือถ้าตำรวจไซเบอร์ก็1441นะครับอันนี้เรามีการปิดกั้นไป
ครับ
ทุกวันนะฮะวันหนึ่งจริงๆแล้วเป็นพันจาก Facebook นี่ 3-4 เดือนนี้ก็ 4,000 กว่าบัญชีปิด
ครับ
ค่ะ
กันแต่มันก็เปิดใหม่ปิดคือมันเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะตามจับ ไล่แมวแมวไล่หนูนะฮะมันก็
ครับ
วิ่งหนีไปเรื่อย
อืม
นะครับการปิดกั้นก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ก็แล้วก็การแจ้งเตือนก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เราทำอย่างที่บอกไปแล้วนะครับที่เรียนไปแล้วนะครับคือวิธีการตัดตอนก็เร่งปิดบัญชีม้าให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าสุดท้ายคนร้ายต้องการเงินครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการตัดตอนก่อนที่เราจะไปโอนเงินอ่ะไล่จับตอนนี้ทางสมาคมธนาคารร่วมมือกันปิดตรวจเจอ ไม่รายงานตัวก็ปิดบัญชีไปปิดไปเรื่อยๆเป็นแสนกว่าบัญชีแล้ว160,000บัญชีแล้วครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับก็นอกเหนือจากเรื่องของการ ดูแลนะครับเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งฮะนอกจากเพจปลอมแล้วเนี่ยเรื่องของ
ค่ะ
fake news ล่ะฮะท่านฮะดูแลเรื่องนี้กันยังไงฮะ
ข่าวปลอมเนี่ย ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ข่าวปลอมเนี่ยถ้าเจอเราก็จะแจ้งเตือนแล้วก็ประชาสัมพันธ์เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ไม่มีกฎหมายเซ็นเซอร์นะครับท่านสามารถ โพสต์ด่าว่าใครก็โพสต์ได้เลยนะฮะ
ครับ
ในกอยากจะด่าว่าในขอก็โพสต์ได้เลย
อาๆ ครับ
นะฮะซึ่งเราก็เห็นกันอยู่แล้วทั่วไปก็เป็นกฎหมายที่เรียกว่า เราใช้กฎหมายหมิ่นประมาทนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิด เป็นนโยบายของรัฐอย่างเช่นบอกว่า จะ เอาพนันออนไลน์ให้ถูกกฎหมายสมมติแล้วก็ใส่รูปนายกท่านยกเข้าไปอย่างนี้มันก็เรียกว่ามันกระทบความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลอย่างเงี้ยเราก็
อา อาแล้วดิ อา ครับ
รีบแก้ข่าวแล้วก็แน่นอนครับก็พยายาม ถ้าจำเป็นก็ต้องฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับเรื่องนี้
ค่ะ
ก็ครับผม
ครับ อาครับอาเรื่องของ
ก็ทำงานให้เร็วขึ้นตอนนี้ก็เร็วขึ้นอยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
แบบนี้พี่น้องประชาชนที่ เห็นเบาะแสและอยากจะแจ้งเรื่องของเพจปลอมข่าวปลอมอะไรต่างๆนี่ติดต่อได้ที่ไหนครับ
อืม
สามารถแจ้ง 1212 ออนไลน์ทั้งหลายติดต่อเรามาได้เลยครับเป็นเบอร์กลางของกระทรวงนะครับแล้วก็หลังบ้านไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะตอบไม่ได้เราก็จะประสานคนที่รู้ถ้า
ค่ะ
ครับ
รู้ก็ตอบให้เลยถ้า อยากจะแจ้งเกี่ยวกับเราเราก็จะจัดการให้เลยถ้าต้องดำเนินคดีอะไรต่อเราก็สามารถหลังบ้านกับตำรวจไซเบอร์หรือตำรวจที่เกี่ยวข้องได้ครับ1212ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านครับ
สวัสดีครับท่านเวทางค์ พ่วงทรัพย์ครับรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับนี่คือ
ค่ะ อา
แนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์นะครับของกระทรวง
ค่ะ ใช่ค่ะ
DES